กีฬาเชิงผจญภัย เพื่อท่องเที่ยว การเดินป่าพิชิตลานสน ระยะทาง 6.5 กิโลเมตร ณ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว จังหวัดอุตรดิตถ์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นางหทัยกาญจน์ อิภิชาติ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวภัททิรา คำอภิวงศ์ รองผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานแพร่ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ นายฟารุต ใจทัศกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดแรก เดินทางมาจากหลากหลายภูมิภาคทั่วไทย อาทิ จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครพนม จังหวัดพะเยา กรุงเทพมหานคร พร้อมมอบของที่ระลึก หมวก Amazing Thailand สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมเปิดฤดูกาลภูสอยดาวในครั้งนี้ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวมีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาด ท้องที่ตำบลม่วงเจ็ดต้น ตำบลนาขุม ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก ตำบลห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ยอดสูงสุดของภูสอยดาวสูงจากระดับน้ำทะเล